ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ FC รอคอยมาถึงแล้วเนาะค่ะมื้อนี้พ่อตาทองสุขก็ได้ปล่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่บ้านตาทองสุขเนาะค่ะมาตาม ตัวแนวทางที่ว่าตาทองสุขนัดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง FC ที่รอคอยก็ไปรับชมรับฟังจากพ่อตาทองสุขเลยค่ะว่าจะมีแนวทางฝากพี่น้องตัวเด็ดตัวดีตัวไหนไปรับชมรับฟังจากพ่อตาทองสุขเลยค่ะ
เดี๋ยววันที่17เนาะ
ครับวันที่17 ครับ
มกรา
วันที่17มกรา
65ประกบคู่เด้อทางนี้
ครับผม
อันนี้ประกบคู่เลข
ประกบคู่แล้วก็วงกลมให้ มันมาพอ
จุดให้
ครับผม
ตัวนี้ที่มาคือจุด ตัวนี้ไม่แห้งจุด
ครับผม
ตัวนี้ว่ามากก็บ่ค่อยจุดมันออก
ครับ
แล้วก็ชื่อนั่นน่ะห้ามออก
ครับผม
มันออกได้ทุกตัวเด้เรียกนะ
แม่นอยู่พ่อ
ระมัดระวังเด้อ เราต้องกันไว้เด้
ครับมันมาได้ทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
เมื่อสันเช็ดมันเนี่ย
ครับ
แน่นบ่ล่ะ
ครับแม่น
มันมีหลายรัฐบาล ประเทศไทย มีหลายตัวแท้เรียกคนก็ได้เนาะ
ครับ ครับผม
เขาก็ลองมาระวังห้ามผิดพลาด แต่ว่าบ่เคยผิดหรอกบอกคนไป บ่เคยผิดหรอก
ครับ
นี่เลขกันเนี่ย เลขกันนี่ก็เรียกว่าเลขกันนะ เลขกันชื่อไว้แน่
ครับ
แต่ว่าก็จุดไหนดอกเลขกัน
ครับเป็นการกระจุดให้เนาะพ่อเนาะ แม่นแม่น เดี๋ยวเจ้ามานำ พ่อกินกาแฟแล้วบ่
ชื่อตามจุดเด้อ
ครับผม
ชื่อเลขตามจุด
ตามจุดมันบ่พอ
มันก็บ่หลายตัวหรอก
ครับผม ครับเอาเด้อของก็เริ่มคือกัน
ไม่
<laughs> เอาพอกันเนาะพ่อเนาะ
ป้องกัน
นี่พ่อ
นะ
ครับผม
ครับ ที่ชื่อหน่อยไหนชื่อเรียกนะ
ครับ
แต่มันชื่อตัวที่12 บาทนั่นด้วยตัว
เอามันได้หลายตัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเรียกว่านี่มันขอมาหา10 กว่างวดแล้ว
ครับผมโอ
บ่เคยผ่าน้ บนล่างพร้อมนะ
ครับผม
เอาเบิ่งเอาใช้เอาไป บนล่าง
ครับเป็นบนเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
เอา ผู้เขามาเอาเรียกเขาถือเขามาแค่สันหมอเขาถือเป็นล้านแล้วเขาจะยังซื้อ
โอ้
เขาก็ซื้อข้าวมาฝาก
ครับผมผู้เขาเจ้า
ซื้อแหวนมาฝาก
ครับผม
ซื้อแหวนแล้วเรื่องมึงซื้อของคนสระบุรี
ครับ
แจ้งไปไหนเขาถือ
เนาะ
เขามาแค่2-3 งวดเขาได้เงินล้านแล้ว
ผู้เพิ่น ครับผม
แล้วงวดว่าหันเขามา
นี่ครับเลขที่ เลขตัวหลักมันบ่พอ เลขตัวหลักก็มี2มี6มี5มี1 มี
นั่นละรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
1มี 3จับคู่เลขตัวหลักอ่ะ20 45 27 60 64 67ส่วนเลขที่ไม่ได้มาด้วยกันพี่น้อง
เพี้ย
ส่วนเลขที่ไม่ได้มาด้วยกันก็มี0มี4มี7มี8มี9ครับผมที่พ่อตาเพิ่นเน้นให้พี่น้อง ก็มี20 27 64 67แล้วก็ตัวกันไว้นะพี่น้อง มี34 37และ47พี่น้องนี่ครับผม เอาไว้ไปพิจารณาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้มื้อนี้พ่อตาสุขเพิ่นก็เป็นใจดีมื้อนี้เพิ่นก็ ปล่อยให้ท่าน FC กันเอาไปเสี่ยงโชคกันให้พี่น้องเนาะ พ่อตาว่าซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายหลายบ่พ่อ ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายหลาย ครับผม แต่ว่าอย่าขายหน้าไปซื้อนะพ่อนะ
<laughs> นี่ไปใจเงี้ยปานนั้น
อย่าไปใจเย็นนะเดี๋ยวจะบ่มีนี่นะพ่อ
มันคือมันน่าจะกิน ค่อยเรียนนิดหน่อยไป
ครับค่อยเด็ดน้อยไปเนาะพ่อเนาะ
มันจะบ่ถูก
ครับแต่พ่อให้ได้อยู่ได้กินเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวไปเรียนว่าขายให้ขายเงี้ยไปเชื่อก็
ครับผม
มันสิบ่มีแนวหมองนอน
ครับมันช่วยห้องนอนก็จะไปนอนน้ำไปหน้ากับมันขายเราไปซื้อเลขเราเนี่ย
เพราะว่าเลขนี่มันเคยถึงมาแล้ว
ครับ
ว่าสิประกันได้
ครับนี่งวดที่เท่าไหร่ครับพ่อ
มันเข้าหา10กว่าแล้ว
50กว่างวดนะพี่น้อง
บ่เคยผิด
บ่เคยพลาดเทียนนะพ่อเนาะ
มันมีหลายหลัก
ครับ
ไอ้ บอกมันมีหลายหลักให้หลักได้ก็ได้เลย
ครับผม
คล้ายๆสูตรมันคล้ายๆกัน ตั้ง20กว่าหลักเขาเห็นเลย
ครับผม
20กว่าสูตร เห็นได้20กว่าสูตร
เฮ็ดได้
มันบ่แม่นสูตรเดียวจังซี่เด้
ครับผมมันสุดเดียวจริงครับพ่อ
20 กว่าสูตร
ครับ
สูตรเลขเขา
ครับ
มันเป็นจังให้สูตรได้ก็ได้
ครับผม
ให้สูตร20งวด30งวดก็ได้ให้สูตร10งวดก็ได้
ครับผม
50งวด70งวดบ่เคยผิดก็มี
ครับผม70งวด72งวดบ่เคยพลาดกับพี่เราอะครับผม
บ่เคยผิด บ่เคยพลาด แต่ที่กล้าบอกเลยคนบ่เนาะ
ครับผมแม่น ซึ่งงวดที่แล้วก็แตกเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
งวดที่แล้วก็เข้างวดนี้สิเข้าบนล่างนี่มันบ่พ่อ
บนล่าง
สิเข้าบนล่างนะพี่น้องให้พิจารณาเอานะครับเด้อ ไปหาซื้อกันเพราะว่ามันจะมีเวลาเหลืออยู่ 2-3 มื้อนี่พอเนาะ
โอ้ชื่อท่านนี่ดอก
2-3 มื้อ ครับท่านอยู่
เขาก็ขายแล้วเรียกบอก
ครับผม
ท่านอยู่เป็นตัวท่าน
เดี๋ยวผม
แล้วอุดรขอนแก่นมันเต็มหมดแล้วเรียกห้อง
โอ
บ่เคยซื้อ้เลยดอกกันว่าเรียกพ่อใหญ่สูเขาบ่กล้าขายดอกเจ้ามือ
ครับครับผม
เขาหลาบ
<laughs> เขาได้ยินได้ซื้อเขาก็
แล้วยิ่งซื้อก็
ว่า พ่อทองสุขเงินล้านนี่
แล้วยิ่งซื้อก็แล่นเข้าป่าแล้ว
ครับผม
บ่ขายดอกว่าซั่นก็ไม่เรียกตาอยู่ซั่น นั่นนี่กูขาดทุนมันนะมันบอกจ้างแล้วแล้ว
ครับ ครับผม กันว่าพ่อทองสุขเงินล้านนี่เจ้ามือกัน
บ่กล้า แถวสระบุรีลพบุรีกันสิงห์บุรีบ่กล้า
เงียบ เงียบปิ๊บปันหูดปันหูดซิบปากกันเนาะพ่อ
บ่ขายให้เขานั่นหรอก
ครับผม
ขายได้มันถือเข้าเสีย
ครับผม
มันก็หลาบทุกคน
เอาละครับพี่น้องแล้วผมอาจจะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะอ่านให้
แล้ว
ท่านผู้ชมฟังอีกหนึ่งรอบนะครับน้องพี่น้อง ครับเลขหลักก็มี2มี6มี5มี1มี3พี่น้องพ่อตาเพิ่นจับคู่ให้ก็มี20 45 27 60 64และ67พี่น้อง แล้วก็ส่วนเลขที่ไม่ได้มาด้วยกัน ก็มี0มี4มี7มี8และ9พี่น้อง ก็จับคู่ให้ก็มี6 3 2 8 3 4 3 7 1 6 1 7และ4 7ส่วนที่มีจุดหลายๆคือ ให้พี่น้องเอาไปเป็นตัวเน้นพี่น้อง ที่จุดหลายๆคือเพิ่นเน้นให้คือ20 27 64 67 แล้วตัวกัน
อันนี้ นั่นนี่เรียกกัน
เลขกันก็มี34 37 47พี่น้องเลขกันก็มีสามหาง ส่วนเลขตัวหลักก็มีอยู่สี่หางนะพ่อ มีอยู่สี่หางนี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เอาไปหาเสียงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันงวดประจำวันที่17นะครับเนาะ17มกราคมคือมีเวลาอยู่ประมาณ2-3มื้อ
ได้อยู่ดอก
ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคกันนะพี่น้อง
ได้อยู่
ก็ขอขอบคุณท่านพ่อ ทองสุขเงินล้านเฮาที่ให้ FC ไปเป็นแนวทาง ไปหาเสี่ยงโชคกัน นะครับผมก็ขอขอบคุณครับผม
ค่ะ FC ก็ได้ยินจากพ่อตาทองสุขแล้วเนาะค่ะก็ได้ให้พี่น้อง FC ทุกคนที่รอคอยมาแล้วเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะพ่อตาเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ